สวัสดีค่ะ เด็กหญิงถุงเท้าขาวนะคะ ถุงเท้าขาวเป็นน้องผู้หญิงนะคะ ถุงเท้าขาวแม่ก็พาน้องเข้ามาเล่นกับตาหวานช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่พาถุงเท้าขาวเข้ามาอีกก็เพราะว่าอยากให้ตาหวานเขาได้ลองอยู่กับพี่ๆบ้างนะคะ เพราะตาหวานเหมือนกับว่าจะคุ้นเคยกับคนมากกว่ากับแมวด้วยกันนะคะ ส่วนถุงเท้าขาวนี่เมื่อเช้าน้องได้ขึ้นไปนอนบนคอนโดแมวนะคะ เหมือนจะติดใจนะคะ ท่าทางอยากจะขึ้นไปนอนบนคอนโดอีกนะคะ จดๆจ้องๆแบบนี้นะคะ หาทางขึ้นอยู่นะคะ คงจะวัดระยะห่างว่าจะกระโดดขึ้นได้ไหมนะคะ เพราะว่าพอดีตาหวานนอนขวางอยู่ตรงชั้นสองนะคะ ถุงเท้าขาวก็เลยจะหาวิธีปีนขึ้นไปข้างบนนะคะ นั่นนะคะ ท่าทางจะอยากขึ้นเอามากๆได้แล้วนะคะ ถุงเท้าขาวคงจะติดใจนะคะ เมื่อเช้ามานอนชมนกอยู่บนคอนโดแมวพักหนึ่งนะคะ วันนี้ตอนบ่ายก็ร้องอยากจะออกมาอีกแม่ก็เลยเอาเข้ามาในห้องตาหวานนะคะ ตาหวานเขาก็ดูไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับถุงเท้าขาวนะคะ เหมือนเขาจะรับรู้ว่ามีพี่เข้ามา แต่ก็ไม่ได้มีอาการว่าจะทะเลาะกันนะคะ ถุงเท้าขาวเองก็ดูจะเฉยๆกับน้องนะคะ ไม่ได้อะไรกับน้อง ไม่เหมือนพี่เปานะคะ พี่เปาเดี๋ยวนี้ใจร้ายนะคะ ชอบขู่ถุงเท้า ชอบขู่ตาหวานนะคะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพักหลังเนี่ยทำไมพี่เปาขู่ตาหวานนะคะ ขู่แบบเอาจริงเอาจังเลยนะคะ แยกเขี้ยวใส่เลยนะคะ แม่ก็เลยไม่กล้าเอาพี่เปาเข้ามาหาตาหวาน เพราะว่ากลัวว่าถ้าพลาดพลั้งมาจับแยกกันไม่ทันเนี่ย ตาหวานจะเจ็บตัวนะคะ เพราะว่าตาหวานคงสู้พี่เปาไม่ไหวนะคะ นอนทับตาหวานก็คงแบนแล้วนะคะ ถุงเท้าขาวเขาก็ดูมีความสุขกับคอนโดแมวนะคะ เพราะว่าในกรงแมวนี้มันก็เป็นชั้นๆให้ขึ้นนะคะ ไม่มีเป็นแบบคอนโดนะคะ เขาก็คงไม่เคยเล่นนะคะ ก็คงอยากจะมานอนนอนดูนกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกมุมมองนึงที่ที่ถุงเท้าขาวคงไม่ค่อยได้เห็นนะคะ มองจากในห้องออกไปนะคะ จริงๆแล้วเมื่อก่อนถุงเท้าขาวเขาอยู่ในห้องนี้นะคะ ตอนเล็กๆนะคะ ตอนแรกตอนแรกที่รับเลี้ยงถุงเท้าขาวเนี่ยเอาเขามานอนในห้องนี้กับลูกชายนะคะ แต่ก็ด้วยความที่เราก็ต้อง เอ่อมีพื้นที่ส่วนตัวให้คุณลูกชายเขาตอนนั้นนะคะ เขาจะมาดูแมวให้เราก็คงเขาก็ไม่สะดวกเขาก็เลยหากรงให้นะคะ ถุงเท้าขาวก็เลยไปอยู่ในกรงแมวกรงใหญ่ข้างนอกนะคะ เนี่ยค่ะถุงเท้าขาวน้องน่ารักนะคะ น้องเลี้ยงง่ายนะคะ รอด มาจากการถูกวางยานะคะพูดแล้วก็คิดถึงพี่ๆเขาอีกสองชีวิตที่แม่ช่วยไม่ทันนะคะ จริงๆอะพาไปหาหมอแล้วนะคะ แต่ว่าเกินกว่าจะยื้อชีวิตน้องอีกสองชีวิตไปได้นะคะ มีแต่ถุงเท้าขาวที่นั้นที่รอดมาได้นะคะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เอาแมวมาเลี้ยงก็คือถุงเท้าขาวนั่นแหละค่ะ จากนั้นก็เหมือนทุกท่านนะคะ ก็มีอาการแมวงอกนะคะ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็อดไม่ได้เนอะพอพอได้เริ่มเลี้ยงแล้วก็อดไม่ได้สงสารนะคะ พอเห็นน้องแมวจรน่ารักน่ารักก็อดไม่ได้ที่จะรับเขาเข้าบ้านนะคะ แต่ตอนนี้ก็คงรับเพิ่มไม่ไหวแล้วค่ะ แค่นี้แค่ห้าหกชีวิตนี่ก็ไม่ไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วนะคะ เพราะว่าแม่มีคนป่วยต้องดูแลด้วยนะคะ คนป่วยอยู่ข้างบนนะคะ ส่วนอาหารเปียกที่มีผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้นะคะ น้องตาหวานได้กินนะคะ น้องก็ชอบนะคะ แม่ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนึงนะคะ เพราะแม่ไม่ทราบจริงๆว่าเป็นท่านใดนะคะ แม่ให้น้องกินตามความประสงค์ของท่านที่ส่งมานะคะ